รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ ได้เวลามาดูแลสุขภาพ ดูแลความสวยความงามจากภายในสู่ภายนอกกันแล้วค่ะ
ใช่แล้ว
อืม
เรื่องของตอนในวันนี้คุณแนนเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าหมอฟังแล้วยังงงเลยชื่อ
ค่ะ
<laughs> ตอนที่เราจะนำเสนอในวันนี้คือชื่อตอนว่าสวยฝังหุ่น
ค่ะ สวยฝังหุ่น เราจะทำความสวยอะไรฝังไปในเรือนร่างของเรา
ใช่แล้วจะทำไงถึงจะให้แบบว่าสวยทั้งหน้าสวยทั้งรูปร่างแล้วก็ใช้วิธีฝังไปเลยคุณแนนฝังแบบไปเลย
ค่ะ อืม ฝังไปในดินแล้วค่ะคุณหมอ อ่ะคุณผู้ชมมาติดตามกันว่าจะใช้วิธีอะไรแต่รับรองว่าสวยตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าแน่นอนนะคะแหมวันนี้แค่ชื่อหัวข้อก็น่าติดตามแล้วแต่ต้องอดใจรอแป๊บหนึ่งค่ะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าช่วงแรกของเราก็มีข่าวที่น่าสนใจรออยู่กับหมอคุยข่าวค่ะ
ค่ะ
หมอคุยข่าวสนับสนุนโดย ออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความขาวกระจ่างใส ที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี ไหนๆวันนี้คุณหมอจะคุยเรื่องของสวยฝังหุ่น เดี๋ยวค่อยไปขยายความกันแต่ข่าวที่แนนหยิบมาคุยกับคุณหมอเนี่ยเป็นเรื่องของคนอยากหุ่นสวย
อืม
เลยไปทำแต่ไม่ได้ดั่งหวังค่ะ ตอนนี้ก็เลยแค้นฝังใจ แล้วเธอก็เขียนรีวิวในพันทิป
ใช่
เดี๋ยวสรุปสั้นๆ
ใช่
เธอคนนี้เป็นสุภาพสตรี ไปดูดไขมันด้วยการเลือกทำ Vaser กับ BodyTite ที่คลินิกแห่งหนึ่ง ก็ตั้งใจว่าจะดูดบริเวณหน้าท้อง เอว ปีกหลัง
อือหือ
คลินิกคิดราคา สองแสนหกหมื่น ต่อรองได้ สองแสนสามหมื่นทำไปเสร็จปุ๊บ
อือหือ
ปรากฏว่ายังมีไขมันโหนกนูนอยู่ที่หน้าท้อง ก็ต้องซื้อชุดกระชับของคลินิกไปใส่อีก แปดพัน บาท ก็ยังไม่ได้ผลที่พึงพอใจ
อืม
ยังมีก้อนไขมันอยู่ ก็ไปทำ rf
อื อือฮึ
อีกหลายหลายครั้งครั้งละ สามสี่
ค่ะค่ะ
หมื่น ผ่านไปสี่เดือนไขมันหน้าท้องยังปูดอยู่ค่ะ
อืม
ก็คุณหมอบอกว่าเนี่ยเพราะว่าไม่ใช้ชุดกระชับตามที่หมอแนะนำแล้วก็เขาบอกว่าของหมอแพงไปซื้อยี่ห้ออื่นมาใส่หมอบอกใช้ยี่ห้ออื่นมันเลยไม่ได้ผล ไปดูดอีก สุดท้ายคืออยากให้หาย
ค่ะ
ก็เลยขอเงินสามีค่ะ ไปคุยกับหมอ หมอบอกให้ดูที่เดิมเลย แต่ว่าเสียเงินอีกประมาณเกือบ เก้าหมื่น
อืม
สุภาพสตรีท่านนี้ก็เลยมารีวิว แล้วก็เปรียบเทียบราคาจากคลินิกโน่นนี่นั่นว่าที่เนี่ยแพงและไม่ได้ผลดีก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง
อือฮึอือฮึ
แต่ก่อนอื่นต้องถามคุณหมอก่อนเลยว่าคนที่เขาอยากกระชับสัดส่วน
อืม
หรือว่าดูดไขมันเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีสองตัวนี้เหรอคะ Vaser กับ BodyTite นี่มันคืออะไรคะ
คือไอ้ตัว Vaser กับ BodyTite เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการดูดไขมัน Vaser เนี่ยคือการใช้คลื่นเสียงหรืออัลตราซาวด์ช่วยเรื่องของการดูดไขมัน
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำให้มีการแตกตัวจากการสั่นของไอ้คลื่นเสียงเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราดูดไขมันได้ง่ายขึ้น ส่วน BodyTite เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
BodyTite เนี่ยเป็นการส่งคลื่นเข้าไปนะคะแล้วก็พลังงานของคลื่นที่ส่งเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ระหว่างขั้วสองขั้วขั้วหนึ่งจะอยู่บนผิวอีกขั้วหนึ่งจะอยู่ใต้ผิว
อืม
ก็คืออันนึงจะเป็นตัวท่อที่สอดเข้าไปในผิวอีกอันนึงจะอยู่ข้างบนผิว
ค่ะ
แล้วก็จะปล่อยพลังงานขึ้นความถี่วิทยุซึ่งมันก็จะส่งผ่านไอ้ตัวอยู่ระหว่างไอ้หัวสองหัวนะคะคราวนี้เนี่ยตัวหนึ่งเป็นคลื่นเสียงอีกตัวหนึ่งคลื่นความถี่วิทยุปกติแล้วก็ไม่ได้ทำด้วยกัน
ค่ะ อืมส่วนใหญ่เขาไม่ใช้ด้วยกัน
ไม่มีที่ไหนใช้ด้วยกันใช
ไม่ใครใช้ด้วยกันเลยอ่ืม
เพราะว่ามันให้ความร้อนทั้งคู่
ค่ะ
นะคะถ้าจะใช้เพื่อจะกระชับส่วนใช้ BodyTite ตัวเดียวก็พอแล้ว
ค่ะ
คุณจะใช้ BodyTite คุณก็ไปใช้ BodyTite คู่กับตัวอื่นๆอย่างเช่นอาจจะเป็นการดูดโดยใช้มือหรือเป็นการดูดโดยคู่กับตัวที่ไม่มีความร้อนอย่างเช่นเป็นตัวที่สั่นอย่างเดียวคือมันเป็น
ค่ะ
vibration อย่างเช่น micro air
ค่ะ
หรือจะมาใช้ Vaser คู่อื่นก็ต้องเป็นตัวที่มันไม่มีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ
ค่ะแล้วอย่างเคสเนี้ยที่เขาแชร์เอาไว้ว่าพอเขาดูดไขมันเสร็จแล้วปรากฏว่าเขากลับมีก้อนไขมันหลงเหลือค้างอยู่อันนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
มันเป็นผลข้างเคียงที่พบบ่อยมากของการดูดไขมันก็คือความไม่เท่ากัน
ค่ะ อ๋อ
ความไม่เรียบความไม่เท่ากันนั้นการดูดไขมันดูเหมือนง่ายแต่ว่าไม่ง่ายจริงๆแล้วเทคนิคเยอะนะคะในการที่ทำให้งานออกมาดีเพราะว่าการดูดไขมันเนี่ยต้องดูดให้มันเสมอ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องให้ถูกชั้นถ้าสมมติว่า ตื้นเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาผลข้างเคียงอีกแบบหนึ่งได้อย่างเช่นอาจจะมีน้ำเหลืองคั่งอยู่ในผิวก็ได้หรือทำให้เกิดความไม่เรียบของผิวได้เยอะงั้นการเหลือก้อนที่เกิดความไม่เท่ากันมันก็เป็นอันที่เจอได้บ่อยหลังจากการทำการดูดไขมัน
ค่ะ ค่ะ
นั้นคนไข้ก่อนดูดไขมันทุกครั้งต้องรู้ว่าโอกาสที่จะพบอันนี้มี
อืม อืมอีกหนึ่งคำที่อยากถามคุณหมอเลยเพราะเขาบอกว่าพอเขาดูดเสร็จแล้ว
อือฮึ
คุณหมอให้ซื้อชุดกระชับสัดส่วน
อืม
อันนี้มีผลต่อการดูดไขมันไหมเหรอคะ
คือในช่วงแรกหลังจากที่ดูดเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องใส่ชุดกระชับนะคะ
ค่ะ
ซึ่งชุดกระชับที่ใช้หลังจากการดูดไขมันเนี่ยสำคัญมากถ้าเกิดว่าไปใช้ชุดที่มันไม่ดีมันก็มีผล
อ๋อ
แต่ว่ามันจะไม่ได้มีผลทำให้อันนึงปูดอันนึงอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่
ค่ะ
แต่ว่ามันจะมีผลต่อเรื่องของการหายของแผล การกระชับของผิว
ค่ะ
อีกอันนึงก็คือลดการเขียวช้ำ แต่เท่าที่ดูเนี่ยจริงๆโดยปกติทั้ง BodyTite ทั้ง Vaser เนี่ยเวลาทำมันจะไม่เขียวช้ำแบบนี้ จากในภาพเนี่ยที่หมอเห็นเนี่ย
อืม ค่ะ
รอยเขียวช้ำเยอะมากเลย ซึ่งโดยปกติเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนี้ เพราะว่าตัวพลังงานที่ใช้มันจะช่วยในการหดตัวของเส้นเลือด ช่วยในการลดปัญหาเรื่องการเขียวช้ำ พอใช้เทคโนโลยีเข้ามาไอ้ปัญหาเขียวๆแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นการรักษาโดยการเหมือนกับเป็นการดูดไขมันด้วยวิธีเก่ามันจะไม่มี
อืม
มันจะไม่เห็นภาพนี้ละอืม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้หมอก็เลยไม่แน่ใจว่าคนไข้เข้าใจผิดหรืออะไรยังไงทำไมหลังทำแล้วถึงมีอาการเขียวเยอะ
ค่ะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยคุณหมอให้คำแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าคุณผู้ชมที่อยากจะไปดูดไขมันเนี่ยต้องมีข้อควรระวังอะไรก่อนจะไปทำบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยการดูดไขมันเนี่ยมันเป็นวิธีที่ดีนะคะในการที่จะกำจัดไขมันที่เราไม่ต้องการ
ค่ะ
ที่ต้องรู้อย่างหนึ่งก็คือการดูดไขมันเนี่ยมันไม่ใช่การลดความอ้วน
ค่ะ
มันคือการกระชับสัดส่วนแบบหนึ่ง
อืม
เราเตรียมตัวที่จะไปทำเนี่ยเราก็ต้องดูว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นมันอาจจะเกิดอะไรได้บ้างซึ่งการเลือกใช้เทคโนโลยีต่างๆหรือการเลือกวิธีดูดไขมันเนี่ยมันเป็นตัวช่วยในการที่จะลดผลข้างเคียงเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาแต่ละวิธีเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงที่ต่างกันแต่ละวิธีมันจะมีประสิทธิภาพการรักษาที่ได้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้วิธีเหล่านี้ต้องศึกษาก่อนว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะวิธีนี้ดียังไงวิธีนี้ดียังไงเราเหมาะกับอันไหนถึงจะดีที่สุด
ค่ะ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงก็จะทำให้ผลการรักษาโดยการกระชับสัดส่วนด้วยการดูดไขมันเนี่ย
ค่ะ
มันได้ผลการรักษาที่ดีตามที่ใจเราอยากจะได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือปลอดภัย
อืม
นะว่าการดูดไขมันมันมีหลายแบบมีตั้งแต่การดูดไขมันโดยการดมยาซึ่งความเสี่ยงจะสูงกว่ามากเลยกับอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นการดูดไขมันโดยการฉีดยาชาเฉพาะที่เพราะฉะนั้นไอ้วิธีการนี้จะมีความปลอดภัยสูงมากแล้วก็เทคโนโลยีปัจจุบันที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลื่นเสียงการใช้เรื่องของคลื่นความถี่วิทยุหรือการใช้แรงดันของน้ำเข้ามาช่วยในการกระจายแตกตัวของเซลล์ไขมันแล้วก็ช่วยดูดไขมันที่เราไม่ต้องการออกไปเนี่ยแต่ละวิธีมันจะมีข้อดีข้อเสียของมันแล้วก็ต้องคุยกับคุณหมอเขาว่าอะไรมันเหมาะสมกับตัวเรามากที่สุด
ค่ะ อ่า นี่แหละได้ความรู้ดีๆไปเพียบเลยจากข่าวนี้นะคะ
ค่ะ
ใครที่อยากจะกระชับสัดส่วนด้วยการดูดไขมัน ศึกษาข้อดีข้อเสีย เตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วก็อย่าลืมทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะอ่า
ค่ะค่ะ
นี่ขนาดช่วงแรกของเรายังเข้มข้นขนาดนี้นะคะ ช่วงหน้าเข้มข้นยิ่งกว่าแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณหมอตั้งชื่อตอนเอาไว้ได้น่าสนใจมากๆ สวยฝังหุ่น
สวยฝังหุ่นค่ะ
จะทำยังไง จะต้องมีวิธีการแบบไหน
<laughs>
เดี๋ยวกลับมาคุยกันในช่วงหมอชวนคุยค่ะ ดอกไม้สมุนไพรสรรพคุณทางยา ดอกขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็กเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ ราก ลูก ดอก และใบรวมกันนำมารับประทานเป็นยาถ่ายพิษกระษัย พิษไข้ พิษเสมหะ และเหน็บชา
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัด Homeopathy ศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่หนึ่ง สนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็อยากจะรู้แล้วนะคะว่าหัวข้อของเราในสัปดาห์นี้ สวยฝังหุ่นมันคืออะไรคุณหมอต้องคุยให้เราฟังแล้วล่ะค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีชื่อเก๋ๆที่หมอตั้งเอาไว้สำหรับให้มันแบบ
อ่า
ฟังแล้วมันเตะหูมันคืออะไรสวยฝังหุ่นจริงๆแล้วมันเป็นวิธีการวิธีการหนึ่ง
ค่ะ
ที่เป็นการนำเอาศาสตร์ของยุโรปกับศาสตร์ของจีนมารวมกัน
อื
แล้วก็ทำการฉีดฝังเข็ม
ม ค่ะ
โดยให้เราได้ประโยชน์จากการทั้ง ฝังเข็มเองและได้ประโยชน์จากการใช้สารธรรมชาติที่ใช้ในการปรับสมดุล
ค่ะ
เอามาใช้ร่วมกัน มันก็จะทำให้เราได้ประโยชน์สูงสุดจากการรักษา
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปลดผลข้างเคียงจากการรักษาแบบเดิมๆที่เราใช้กันอยู่คือการใช้ยาต่างๆซึ่งไอ้ศาสตร์สองศาสตร์เนี่ยเขาถือว่าเป็นศาสตร์ที่เป็นพี่น้องกันพอมารวมกันสองอันเรียกว่า
ค่ะ
biopuncture นะ
อื
ไอ้ตัวศาสตร์การแพทย์ของจีนเนี่ย
ม
คุณแนน สองพัน ปีละ
ค่ะ
นานมากคือเริ่มตั้งแต่อะมีการเอาหินแหลมๆหรือหินที่มันเป็นสามเหลี่ยมเอามากดตามร่างกายแล้วก็เอ้ยเออดีขึ้นเสร็จแล้วก็มีการคิดค้นขึ้นมาจากประสบการณ์ทั้งหลายแหล่ก็พบว่าเอ้ยในร่างกายของคนเรามันมีจุดพลังงาน ก็มีการร่ำเรียนออกมาเป็นตำราแพทย์จีนแล้วมีการขยายสารเนี่ยไปทั่วโลกเพราะพบว่าเอ้ยมันรักษา ร่างกายคนได้ดีมาใช้ในการปรับสมดุลคนได้ดีรักษาอาการปวด ได้ดีนะหรือไอ้ภาวะที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาทและกล้ามเนื้อในคนไข้ที่อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตปรากฏว่าไอ้นี่มันรักษาได้ดีหรือเอามาฝังเข็มในคนไข้ที่มีอาการไม่ค่อยสบายตัวคุณแนน
อืม อื ม ค่ะ
บางทีมันรักษายากไอ้อาการแบบมึนงงเวียนศีรษะ รู้สึกแบบไม่มีแรงนะปรากฏว่า
ฝังเข็มช่วยได้
มาใช้ฝังเข็มรักษาดี
อ่า
อ่าคนก็ให้ความนิยมเรื่องของการฝังเข็มกันมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าผลข้างเคียงมันน้อย
ค่ะ
นะคะเมื่อเทียบกับวิธีอื่น อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของศาสตร์การแพทย์พื้นบ้านยุโรปนะที่เราเรียกว่า Homeopathy มันก็เริ่มมาจากโอ้โหสมัยนานมาแล้วแต่นี้ประมาณสัก สองถึงสามร้อย ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็จะพบว่าความเจ็บป่วยของร่างกายเนี่ยมันมีผลมาจากสภาวะทั้งร่างกายและจิตใจ นะแล้วก็การปรับสมดุลของร่างกายและจิตใจพบว่ามันมีผลทำให้เพิ่มภูมิต้านทานของร่างกายและช่วยรักษาโรค แล้วก็ไอ้ตัวของ Homeopathy เองเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ศาสตร์สมัยก่อนนู้นตั้งแต่บิดาการแพทย์เนี่ยที่มีการพูดถึงกำหนดของการรักษาทางการแพทย์ต่างๆว่าจริงๆแล้วใช้สิ่งที่เหมือนกันมารักษากันก็ได้หรือใช้สิ่งที่แตกต่างกันมารักษากันก็ได้แล้วทำไปทำมาเขาพบว่าเอ้ยในกลุ่มคนที่ป่วย ถ้าสมมติเราหาสารอะไรสักตัวหนึ่งมาใส่เข้าไปในร่างกาย แล้วทำให้เกิดอาการเหมือนกันปรากฏว่ามันใช้รักษาโรคนั้นได้
อืม อา
คือเหมือนกับหนามยอกเอาหนามบ่ง
ค่ะ
อ่าแล้วก็เขาก็พบว่าไอ้วิธีการนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือวิธีการฉีดวัคซีนนี่เอง
อืม
ในสมัยปัจจุบันก็คือวิธีการเดียวกันคือใช้สิ่งที่เหมือนกันมากระตุ้นให้ร่างกาย
ค่ะ
มันทำงาน
อืม
เหมือนไปกระตุ้นภูมิต้านทานให้มันซ่อมตัวเองอันนี้คือหลักการของ Homeopathy
ค่ะ
เราเชื่อว่าในมนุษย์เราทุกคนมันมีพลังชีวิต ไอ้พลังชีวิตเนี่ยเมื่อมันลดถอยลงเราก็ไปกระตุ้นมัน
อืม
นะคะซึ่งมันก็จะทำให้เกิดความสมดุลในการทำงานของร่างกายได้ดีขึ้นพอมาเอาผสมรวมกับการฝังเข็ม ก็ยิ่งทำให้ได้รับผลการรักษาที่ดีขึ้นโดยที่คนไข้เนี่ยลดผลข้างเคียงจากการรักษาโดยวิธีอื่นๆ
อืม พอเราเอาสองศาสตร์เข้ามารวมกันกลายเป็นการฉีดฝังเข็ม
ใช
ห่ลักการทำงานของมันนี่มันทำยังไงคะคุณหมอ
คือหลักการทำงานของการฉีดฝังเข็มก็คือการปรับสมดุลการทำงานของร่างกายโดยใช้สารที่มาจากธรรมชาติ
อื
นั่นก็คือสารที่มาจาก
ม
Homeopathy
ค่ะ
นะมาฉีดที่จุดฝังเข็มก็จะทำให้เราได้การปรับสมดุลอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
จากจุดลมปราณทั้งหลายจุดพลังทั้งหลายในร่างกายของศาสตร์แพทย์จีน คือจริงๆแล้วศาสตร์แพทย์จีนเองเขาก็มีการฉีดที่จุดฝังเข็มเหมือนกันแต่เขาใช้กลุ่มพวกวิตามิน
อืม อ๋อ ค่ะ
ทำให้เกิดเพิ่มพลังงาน ในจุดนั้นๆและทำให้เกิดการปรับลมปราณของร่างกายทำงานได้ดีขึ้นแต่พอเป็นไบโอพังเจอร์เนี่ยมันยิ่งเสริมกันเข้าไป
อืม
มันเป็นสารจากธรรมชาติคุณแนนคือมันไม่มีผลข้างเคียงเหมือนกับไอ้ยาที่เราใช้ในปัจจุบัน
อื ม ค่ะ
นะซึ่งไม่มีผลข้างเคียงเยอะกว่า ไอ้หลักการสองอันนี้อาศัยหลักการเหมือนกันเลย concept เหมือนกันคือกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิต้านทานขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยซ่อมแซมตัวเอง
อืม ดูมันแบบมีพลังบวก
อืมใช่มีพลังบวกแนนใช่ในการพัฒนาของศาสตร์
เพิ่มกับเพิ่มเออ
Homeopathy กับศาสตร์ฝังเข็มเนี่ยแล้วก็รวมเอาศาสตร์การแพทย์ปัจจุบันเข้าไปพัฒนาเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งเรียกว่าศาสตร์
ค่ะ
พี อาร์ เอ็ม
อืม
ไอ้ศาสตร์ พี อาร์ เอ็ม เนี่ยมันก็มีอาศัยหลักการปรับสมดุลเหมือนกัน
ค่ะ
คืออาศัยการปรับสมดุลของร่างกายทั้งระบบจิตใจระบบประสาทให้ทำงานดีขึ้นแล้วก็ไปปรับสมดุลการทำงานของฮอร์โมนต่าง คือในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยไอ้การทำงานอวัยวะต่างๆไอ้พวกสารเคมีต่างๆในร่างกายเนี่ยมันทำงานประสานกัน นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้ามันทำงานได้ดีทุกอย่างสมดุลมันก็จะทำให้ภูมิต้านทานร่างกายดี งั้นเวลาเขาปรับสมดุลเขาก็จะปรับหมดทั้งระบบร่างกายทั้งระบบจิตใจทั้งระบบฮอร์โมนต่างๆนะคะที่ทำให้อวัยวะต่างๆทำงานได้ดีรวมถึงที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของภูมิต้านทาน
ค่ะ
อันนี้คือศาสตร์ใหม่ล่าสุดคือศาสตร์ของ พี อาร์ เอ็ม
อื
อืม
มอ่ะกลับมาที่เรื่องของเราค่ะวันนี้เราจะฝังหุ่นสวยกันด้วยการฉีดฝังเข็ม
ใช่ ค่ะ
เขาเอามาใช้ในการรักษาหรือดูแลร่างกายยังไงบ้างคะ
ก็ดูแลเรื่องความงามทั้งใบหน้าแล้วก็ทั้งรูปร่าง
อ๋อ ค่ะได้หมดเลยเหรอคะคุณหมอ ทั้งความสวยความงามรูปร่างได้หมดเลย
ใช่
อืมมีหน้าคุณหมอถึงบอกว่าฝังหุ่นสวย
อืม ใช่ <laughs> ใช่
<laughs> ฉีดฝังเข็มลงไปเดี๋ยวหุ่นสวยหน้าสวยเองอืมงั้นเดี๋ยวเราพักสักครู่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้โอ้โหเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าทดลองทำมากๆเลยนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะอืม ค่ะ
หมอแนะสนับสนุนโดย Artisin Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกินรูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
คุณหมอคะ หลังจากล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าแล้ว หน้าแห้งตึง อย่างนี้จะทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยไหมคะ
คำตอบก็คือได้ค่ะ ค่า พี เอช ของผิวคนเราเนี่ยโดยปกติแล้วอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ถึง หกจุดสอง นะคะ ทั้งนี้ไม่ได้มีค่าตายตัวขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมแล้วก็ปัจจัยต่างๆของแต่ละวันด้วยนะคะ ในผิวสุขภาพดีเนี่ยจะสามารถปรับค่า พี เอช ให้กลับมาอยู่ในช่วงที่เหมาะสมเองได้ ในการใช้โฟมล้างหน้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นด่างสูงเนี่ยจะทำให้สามารถชะล้างความมันบนใบหน้าออกไปได้หมด ก็จะทำให้ผิวมีลักษณะแห้งตึง ซึ่งบางคนก็จะรู้สึกว่าแบบนี้คือสะอาด แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยอาจจะกระตุ้นให้เกิดผิวแห้งเกินไป แล้วก็ทำให้มีผิวหนังอักเสบเรื้อรังได้ เวลาเรามีผิวหนังอักเสบเรื้อรังก็จำเป็นที่จะต้องใช้ยาลดอาการอักเสบต่อเนื่อง ซึ่งผลข้างเคียงของยาเนี่ยอาจจะทำให้ผิวบางลง แล้วก็เกิดปัญหาผิวแก่ก่อนวัยได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ การที่สบู่ล้างหน้าเนี่ยดึงเอาน้ำมันที่เคลือบผิวอยู่ตามธรรมชาติออกไปด้วยเนี่ยก็ทำให้ผิวขาดความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งของริ้วรอยก่อนวัยได้ ดังนั้นเวลาที่จะเลือกใช้สบู่เนี่ยเลือกเป็นแบบโซฟรีไว้ก่อนก็จะดีที่สุดนะคะ
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัด Homeopathy ศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่สอง อยากขาวเหมือนสาวเกาหลีใช้จินเสงโลชั่น โสมครีมลดริ้วรอย ปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี มีจำหน่ายที่ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก กลับมาคุยกันต่อคุณผู้ชมค่ะกำลังสนุกเลยกับตอนที่มีชื่อว่าสวยฝังหุ่น เรารู้แล้วว่าแท้ที่จริงแล้วคือการฉีดฝังเข็ม ซึ่งคุณหมอบอกว่าดูแลได้เรื่องของความสวยความงามเป็นหลักเลยเริ่มจากผิวพรรณก่อนดีกว่าอ่ามันช่วยอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ใช่ ค่ะ อ่า อ่าใบหน้าใช่ไหมคะหลักการของฉีดฝังเข็มเนี่ยก็คือเน้นให้มีสุขภาพผิวที่ดี
ค่ะ อืม
งั้นคนที่เหมาะสำหรับการทำฉีดฝังเข็มคืออย่างเช่นคนที่ผิวดูบวมๆฉุๆมีผื่น
อืม
มีสิวเรื้อรังมีฝ้าเรื้อรัง
ค่ะ
คือมันเป็นตัวบอกไอ้ผิวหน้าแบบนี้แสดงว่าร่างกายภายในคุณมีปัญหางั้นการฉีดฝังเข็มก็จะไปช่วยในการปรับสมดุล
อืม
ช่วยดีท็อกซ์สารพิษต่างๆที่อยู่ในเซลล์ก็ทำให้เซลล์ทำงานได้ดีขึ้นหรือไปช่วยทำให้มีการเผาผลาญอาหารเมตาบอลิซึมของเซลล์ทำงานดีขึ้นนอกจากนี้แล้วเนี่ยส่วนประกอบของที่อยู่ในสารธรรมชาติเนี่ยก็จะไปกระตุ้นทำให้มีการสร้างคอลลาเจนมากขึ้น
อ่า
อ่าอันนี้คือตัวที่ทำให้สวยใช
น่าสนใจ อื่
ที่ทำให้สวยช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยในระยะยาว
ม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือมันจะมีสารตัวที่ไปช่วยในการลดการทำลายคอลลาเจน
อ่า
คือนอกเหนือจากกระตุ้นการสร้างแล้วมันยังไปช่วยทำให้ลดการทำลาย
ค่ะ ยืดอายุ
ยืดอายุใช
อื่
ทำให้มีการฟื้นฟูเซลล์ได้ดีขึ้นมันจะมีตัว
ม อื ม
สารจากธรรมชาติที่ไปกระตุ้นทำให้มีการฟื้นฟูของเซลล์ต่างๆได้ดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการที่มันมีตัวสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
รวมถึงสารอาหารจำเป็นที่เซลล์ต้องการใช้
ค่ะ
มันก็ทำให้เซลล์ทำงานดีขึ้นคุณแนน
อืมอ่าผิวพรรณดี กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนยับยั้งการทำลายคอลลาเจนเป็นพวกฝ้าพวกกระ
ใช่ ใช่ใช่
พวกผิวพรรณไม่ดีอะไรแก้ได้หมดเลย
มันก็ดีขึ้นเพราะว่ามันไปปรับสมดุลการทำงานของเซลล์ต่างๆไปปรับสมดุลการทำงานของฮอร์โมนที่มีผลต่อผิว
ค่ะ อื ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาสิวเรื้อรังที่มาจากภูมิต้านทานผิวที่แย่ลงหรือพวกฝ้าเรื้อรังที่มาจากฮอร์โมนที่ทำงานผิดปกติที่มีผลต่อผิวมันก็จะดูดีขึ้น
ค่ะ
ที่สำคัญเวลาที่เราดีท็อกผิวออกไปผิวก็จะแน่นกระชับ
ค่ะ
อืม
นี่คือส่วนแรกผิวพรรณดูแลได้
ส่วนแรกใช่ผิวพรรณ
อ่ะ การฉีดจุดฝังเข็มที่ดูแลรูปร่างก็ทำได้เหมือนกัน
ทำได้เหมือนกันใช่การฉีดจุดฝังเข็มที่ดูแลรูปร่างจริงๆแล้วหลักการไม่ต่างกันก็คือไปกระตุ้น
ค่ะ
การเผาผลาญอาหารของเซลล์ไปกระตุ้นการทำงานของเซลล์กระตุ้นเมตาบอลิซึมของเซลล์ให้ทำงานดีขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไอสารที่อยู่ในนั้นที่เป็นสารธรรมชาติบำบัดเนี่ยมันยังมีตัวที่ช่วยในการสลายไขมันแล้วก็ไปกระตุ้นทำให้ระบบไหลเวียนทำงานดีขึ้นกระตุ้นระบบของเสียทำงานดีขึ้นไอ้ปัญหาเซลลูไลท์
ค่ะ
ดีขึ้น
อืม
ผิวก็จะดูกระชับไม่หย่อนยาน ผิวก็จะดูเรียบเนียนขึ้นนะคะก็คล้ายๆกับการที่เราฝังที่หน้าเพียงแต่ตัวที่พอมาฝังที่ตัวมันก็จะมีจุดที่กระตุ้นพลังนะคะพลังของพลังงานของเซลล์รวมถึงมีตัวจุดที่จะช่วยขับสารพิษออกมาจากร่างกายนั่นคือ
อื ม ค่ะ
บวกประโยชน์ที่เราได้จากการฝังเข็มลงไปด้วย
พอคุณหมอเล่าแล้วแนนก็อยากทำเลยนะคะแล้วแนนก็นึกภาพว่าแนนเคยเห็นภาพแบบว่าเออแพทย์จีนเขาฝังเข็มมีเข็มปัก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 อย่างเงี้ยวิธีการฉีดฝังเข็มเนี่ยเราจะใช้เข็มแบบนั้นหรือเราฉีดยังไงคะคุณหมอคะ
ค่ะ อืม อ่ามันมีทำได้สองแบบนะคือหนึ่งฉีดไปเลยฉีดที่จุดฝังเข็ม
ค่ะ ค่ะ
กับอีกแบบหนึ่งคือฝังเข็มก่อนแล้วฉีด
อ๋อ
อ่ามันจะมีทั้งสองแบบก็ไม่ต่างกันนะสิ่งที่เราได้คือเราจะได้ประโยชน์ของมันจากการฝังเข็มเนี่ยนานขึ้นแล้วเราจะได้
ค่ะ อืม
ผลจากไอตัวธรรมชาติบำบัดเนี่ยเข้าไปด้วย
ค่ะ
มันก็จะเสริมฤทธิ์กันทำให้ยิ่งดียิ่งขึ้นอืม
พูดถึงเข็มคนกลัวเจ็บไหมคะคุณหมอเจ็บไหมคะ
คุณแนน แหมจะบอกว่าไม่เจ็บก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันก็คือเข็มกับเนื้อมันก็เจ็บนิดนึงแต่คุณแนนรู้ไหมเนี่ยหมอเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นหมอไปดูไอ้การฝังเข็มที่หน้าของคนญี่ปุ่นที่เขาฮิตกันมากเหลือเกิน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยเข็ม
ที่หน้า
ต่อหนึ่งหน้า
<laughs>
เขาจะมีแบบว่าฝังที่จุดฝังเข็ม
ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็จะมีอาการฝังเข็มอีกแบบนึงคือฝังที่กล้ามเนื้อ
อืม อันนี้น่าจะเจ็บกว่า
ร้อยเข็มในหน้าเนี่ย
โอ้ย
ร้อยทีคุณแนน
โอ้โห
ซึ่งหมอว่าไอ้ฉีดฝังเข็มเนี่ยยังยัง
เบาๆกว่า
น้อยกว่าใช่
อืม
ก็ฝังไปอย่างเก่งก็ประมาณแปดถึงสิบกว่าที่แค่นั้นเองมันก็ยังพอทนได้
ค่ะ แสดงว่าอย่างนี้เจ็บนิดเดียวเจ็บทนได
เออ้เจ็บทนได
อื้
หมอว่ามันเจ็บพอทนได้วิธีการก็ไม่ยุ่งยากแนนแล้วก็ไม่ต้องนอนรอนานเหมือนฝังเข็มธรรมดาคือฝังเข็มนะอย่างน้อยก็ต้องรอประมาณสักสามสิบนาทีอืม
ม ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือฝังเสร็จปุ๊บก็ปล่อยให้มันออกฤทธิ์
ค่ะ
อืม
เมื่อกี้แนนเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ได้ฟังคุณหมอเล่าไปพร้อมๆกับแนนคงมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นศาสตร์ที่น่าทำมากแล้วแนนก็ได้ยินคุณหมอพูดว่าผลข้างเคียงน้อยมากหรือแทบไม่มีเลย
อ่าใช่ อ่าผลข้างเคียงไม่มีใช่
โอ้แต่มีต้องมีข้อควรระวังอะไรไหมคะ
โดยปกติเนี่ยที่เราจะต้องระวังก็คือเราไม่ทำในคนท้องกับคนให้นมบุตรแค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
แค่นี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีรายงานว่าถ้าคุณไปทำในคนที่ท้องอย่างเช่นเขาอาจจะตั้งครรภ์แล้วเขาไม่รู้
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรเพียงแต่ว่าโดยปกติเราจะไม่ทำในคน
อืม
ท้องแค่นั้นเองหรือคนคือจริงๆแล้วแทบทุกอย่าง
ค่ะ
คือถ้าเป็นคนตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรเราก็จะไม่ทำอะไรหลีกเลี่ยงก็ดีกว่า
หลีกเลี่ยง อื ม อ่า วันนี้เราได้ความรู้ใหม่กับศาสตร์ใหม่ๆ ซึ่งแนนเชื่อว่ายิ่งในยุคนี้และยุคอนาคตมันจะเป็นสิ่งที่แพร่หลายมากๆ
ใช
เพราะมันเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง
่ อ่าคือเดี๋ยวนี้หมอว่าคนเนี่ย back to the basic ละ
ค่ะ
จากที่เราเทคโนโลยีเยอะๆสารเคมีนู่นนี่นี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยก็พยายามทำอะไรที่มัน back to the basic กลับสู่ธรรมชาติ
ค่ะ
อะไรที่จะทำให้มีการปรับสมดุลตามธรรมชาติ นะมันก็จะทำให้ลดผลข้างเคียงต่างๆนะคะแล้วก็กระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยมันได้ทำงานของมัน
อืม ค่ะ
นะให้มันเป็นธรรมชาติของมันนะ มันก็จะได้ผลการรักษาอีกแบบหนึ่งอืม
และยั่งยืน
ใช่ทำให้เราสวยยั่งยืนปลอดภัย่อืม
นี ชอบคำนี้ละค่ะยิ่งห่างไกลจากสารเคมีเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่
วันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะดูแลทั้งผิวพรรณและรูปร่างด้วยการสวยแบบธรรมชาติวันนี้เรารู้แล้วนะคะว่าสวยฝังหุ่นคืออะไรนะคะแหมสนุกสนานมากๆเลยสัปดาห์หน้าคุณหมอขอหัวข้อแบบแรงๆแบบนี้อีกนะคะ
ค่ะ
กลับมาติดตามกันได้ใหม่กับรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ
ค่ะ
รอลุ้นว่าคุณหมอจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้พวกเราฟังกันอีก วันนี้คุณหมอและแนนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้เรามาร่วมสนุกกับคำถามส่งท้ายรายการกันนะคะ และคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ
Biopuncture คืออะไร ระหว่างข้อ หนึ่ง ศาสตร์การแพทย์ไทยผสมศาสตร์การแพทย์ยุโรป หรือข้อ สอง ศาสตร์การแพทย์ยุโรปผสมศาสตร์การแพทย์จีนโบราณ
ทราบคำตอบแล้วคลิกเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช medisci ก่อนตอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ เราจะแรนดอมหนึ่งข้อความที่ตอบถูกรับของรางวัลดังนี้เลย นี่คือคำตอบจากสัปดาห์ที่แล้ว และรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วติดต่อรับของรางวัลได้เลยนะคะ